สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอ่ะลุงเหนือ Channel ใหม่แล้วครับ วันนี้เมนูอะไรแม่
ไข่พะโล้กำลัง
ไข่พะโล้หมูสามชั้นนะครับคุณผู้ชม
ไข่พะโล้เห็นเอสุภชัยทำก็อยากจะกินมั่งมา
เนี่ยเห็นแล้วเอาอีกละโซเชียลเอาอีกละ
<laughs> สูตรของเราเองมา
นะครับสูตรลุงเหนือกับป้านางนะครับ
มา
เครื่องเทศมีอะไรบ้างไข่พะโล้
มีพริกไทย
สามเกลอ
ตำสามเกลือพูดง่ายๆโขกสามเกลือก่อน
โอเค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  แล้วก็นี่ครับคุณผู้ชมครับ
เห็นเขากินก็อยากจะกินบ้าง
หมูสามชั้นครับ ลุงเหนือจัดมาเลย อ่า บอกป้านางจะหั่นใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่แล้วกันนะแต่อย่าใส่เป็นชิ้นกันแล้วนะครับผม
อยากกินนั่ง
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างอ่ะดู น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรมครับเครื่องปรุงรสดีชูรสนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ ที่ใส่คือกระเทียมนะครับกระเทียมบดนะครับผมกระเทียมบดครับสามเกลอโขลกสามเกลอใส่นะครับ
โขกสามเกลือเลยมา
เราจะไปผัดนะครับ หมูสามชั้นนี่ จัดหนักเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ
ถ้าอยากกินไหนก็จะหั่นแหละ
สุดยอดเลยอันนี้คือรอยไหม้นี่นะฮะ
เผาขน
ลุงเหนือเอาไปเผานะครับเผาแก๊สเผาขนให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เราจะเผาขนเรียบเลยครับไม่มีขนเลยอ่าถ้าเราไม่เผาไม่ขนมันจะเยอะ ไม่ติด เดี๋ยวไข่กำลังต้มอยู่ครับผม
อ่ะโอเค
นะโอเคเราบอก
หั่นหมู
อ่าหั่นหมูหั่นหมูหั่นหมูเอา คุณจะเอาใหญ่แค่ไหนก็เรื่องของคุณเลยทีนี้
พ่อมีดแม่คมไหมอ่ะ
มันไม่หั่นเข้าหรือ
มีดเอามีดใหญ่คุณได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแม่ปุ่นปุ่นปุ่น นั่นนะเขาเยอะนั่นนะ
เครื่องปรุงถ่ายแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเราจะเตรียมหมูก่อนนะครับ เอาละครับใหญ่แค่ไหนจะเอาใหญ่แค่ไหนแล้วแต่เธอนะแม่บ้าน
ตามใจ
นี่
เห็น
เห็นเขาทำใหญ่ก็อยากจะได้ใหญ่เขาคุณผู้ชมครับ
<laughs>
เอา มันจะหลมปากบ่
อยากกิน อันนี้แหละประมาณนี้แหละอะ
หืม
ไม่ใช่จะหั่นเป็นท่อนอยู่
เรานึกว่าจะเอายาวงี้ก็ตกใจหมด
<laughs>
<laughs> คุณผู้ชม นึกว่าจะเอายาวงี้ผมตกใจเลยเนี่ย
อ้าว อันนี้แหละประมาณนี้อะ
เออเอา ใหญ่พอใจยังน่ะ
จะได้เด่นๆ นี่แหละ พี่เอใหญ่พี่เอใหญ่กว่านี้อีก
ดูคุณผู้ชมไข่พะโล้เขาดูสิ
<laughs> พี่เอใหญ่กว่านี้อีก อยากกินเหมือนเขาเนาะ
โอ้จะกินได้สักกี่ตอน
เห็นเขากินแล้วก็อยาก
อืม ก็ไม่ไม่ต้องรู้ก็รู้เรื่องไม่ไม่ต้องดูก็หมดเรื่อง
<laughs> เห็นเขากินแล้วก็อยาก
จัดไปอย่าให้เสีย นั่น
เอาไหมเนื้อเนี่ย
เอาแล้วเนาะ
ไม่ใช่
ต้มให้หมดแล้วแหละกินไปเลย
หมดเลยเหรอ
หมดเลย ต้มในหม้อนึงแหละคุณผู้ชมครับ เผื่อลูกเผื่อหลานเผื่อเต้า
ตุ๋นข้ามคืน
ต้องตุ๋นข้ามคืนนะคุณผู้ชมครับ
จะได้อร่อย
ต้องให้ค้างคืนนะครับคุณผู้ชมถึงจะอร่อยนะ
ถึงจะอร่อยเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะ
แต่ว่าถ้าเราทำเช้านี่กินเย็นได้ครับ ทำเช้าเช้านี้กินกินตอนเย็นได้เลย ตุ๋นไฟอ่อนๆไว้นะครับคุณผู้ชมครับ ต้องให้เปื่อยๆนะครับ หมูนะครับ ถึงจะอร่อยครับ
เดี๋ยวลูกชาย
ปื้อ
เดี๋ยวลูกชายก็จะมาแซวแม่
ว่า
เห็นพะโล้คุณเอแล้วก็อยากจะกิน
<laughs> มาดูสิ เอ ก็ เอ เถอะ คุณผู้ชมเนาะ มาจัดไปอย่าให้เสีย โอ้ยคุณผู้ชมดูสิ มันไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
มา
สองโลเกือบสามโลเนี่ย
เท่าไหร่ ไม่ของเอสุภชัย
นี่
สี่ร้อยเก้าเก้าไง
เนี่ยสองร้อยกว่าบาทเองเนี่ย
ของพ่อเท่าไหร่
เนี่ยสองร้อยกว่าบาทเนี่ย นะจัดไป พอเข้าครัวยัง ยังใช่ไหม
ยังต้มไข่อยู่ค่ะต้มไข่อยู่
อ๋อยังอ๋อต้มไข่อยู่ต้มไข่อยู่ เดี๋ยวรอไข่สักพักนะครับคุณผู้ชมครับครับผมครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงต้มไข่
ปอกไข่นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ไข่สวยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ งามแท้
อ้าว
<laughs> เพิ่งจะชมไปหยกๆเมื่อกี้เนี่ย ห่อนปะ
ทำไมร้อนจังอ่ะ
ก็แช่น้ำเย็นอยู่เมื่อกี้นี่
เอาน้ำเย็นๆมาเทใส่หน่อยดิไม่มีเหรอ
เดี๋ยวนะแป๊บนะ
น้ำในตู้
สวย สวยงามตามท้องเรื่องคุณผู้ชมเนี่ย นี่ครับเครื่องปรุงนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่ก็เยอะพอสมควรครับ เอ๊ะพูดยังไงเนี่ย เครื่องพะโล้นะครับ เครื่องพะโล้ นี่ครับ มีซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส อันนี้โขลกสามเกลอนะครับ รากผักชีพริกไทยแล้วก็กระเทียมนะครับ ใช่ไหมแม่
ใช่
แล้วก็น้ำน้ำตาลมะพร้าวนะครับผม อันนี้ก็จะ แบบเน้นหมูครับคุณผู้ชมครับ ไม่ได้เน้นไข่เท่าไหร่นะ อืม เอาปอกเข้าไปแม่บ้านปอกไข่เข้าไป ดูวิธีการเมื่อกี้ใส่น้ำเย็นเป็นไงบ้างแม่ เย็นเจี๊ยบเลยน้ำเย็น ไข่สวยมากทุกใบเลย ไม่แตกเวลาต้มไม่แตกเลย
ไข่แพง ไม่ได้ทำไข่พะโล้ขายเลย
ดู ผู้ชมครับใส่เต้าหู้ด้วยนะครับเต้าหู้พวงนะครับนี่ครับ อ้าวทุกอย่างพร้อมใช่ไหม
เดี๋ยว คลุกไข่ก่อน
ทุกอย่างพร้อม ไป
คลุกไข่ก่อน
ฮะ
คลุกไข่
อ่า มา จัดไปอย่าให้เสีย
อ่า
อ่า ลุยสะดาลา
ใช้มือเลย ทำกินเองเหรอคะ
จัดได้หมดแหละ
คลุกหน่อยหน่อย มันจะได้เข้า
เอามา
กันไป
เข้าครัวนะ
เข้าครัวเลย
เข้าครัวแล้วคุณผู้ชมครับไป
ครัวเลยเข้าครัวเลย
หนึ่งแป๊บอันนี้นะครับแป๊บอันนี้หมูสามชั้นพร้อมเต้าหู้ไป นะครับเข้าครัวเลยครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเข้าครัวครับ เอาสลาลา สามเกลือครับ โขลกสามเกลือครับผม ผัดเลย ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใส่ชามแล้วจะดูว่าน่ากินไหมนะครับคุณผู้ชมครับ ตุ๋นไว้ประมาณสี่ชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ อย่างมากเลยสี่ชั่วโมง ก็อ่อนๆไว้ ไข่พะโล้นี่ทำเลยกินเลยไม่อร่อยนะครับต้องตุ๋นไว้ก่อนสักสี่ชั่วโมง เอาละครับหมูลงไปครับพร้อมเต้าหู้นะครับผัดพร้อมกันเลยนะครับ ป้านางอยากได้อยากได้ชิ้นโตๆครับผม โตสะใจละงานนี้
ให้หนังตึงๆ นี่แหละ เอสุภชัย
เอสุภชัยก็เอสุภชัยเหรอมาเจอสูตรลุงเหนือเนี่ย
ปรุงรสไปเลยเนาะ
นะครับคุณผู้ชมครับซีอิ๊วดำลงนะครับ ใครชอบดำมากดำน้อยก็แล้วแต่ครับ ผัดเข้าไป เอาล้างถ้วยใส่ให้เรียบร้อย แหม แค่นี้ก็หอมแล้วคุณผู้ชม เอาเร่งไฟนิดนึงเออ แหเข้าไป เอาตามด้วยเครื่องพะโล้ เอาผัดเข้าไป แค่นี้ก็หอมปุ๊บแล้วคุณผู้ชมเอ้ย เอาลงไป
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวจ้า น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวดีที่สุดต่อร่างกาย
รสดี ชูรส
รสดีชูรสลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ผัดไปพร้อมๆกันเลยนะ
ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ซอสปรุงรสครับ ซอสปรุงรสเสร็จแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับคุณผู้ชม ครบสมบูรณ์แบบเครื่องปรุง
เรามาเติมน้ำตุ๋นไว้
หอมมากเลย หอมจริงๆเลยคุณผู้ชมครับ เอาเติมน้ำ ไข่พะโล้นี่มันอยู่ที่การเคี่ยวนะครับ การตุ๋นนะครับผม ตุ๋นให้เปื่อยนะครับ ยังไงก็อร่อยครับ เดี๋ยวคอยดูตอนที่สุกนะครับคุณผู้ชมครับ หน้าตาจะสวยไหมครับ
เดี๋ยว
เอาตุ๋น
ใส่น้ำอีกหน่อยนะ
เดี๋ยวก็มาเติมทีหลังก็ได้
โอเค ฝาหม้อ
ปิดฝา
ลงฝา
นะครับ ใส่ไข่ไปด้วยเลยครับคุณผู้ชม นะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไว้นะครับ อย่างมากก็คือสี่ชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวก่อน
อ่า
น้ำ เราจะตุ๋นนานหน่อย
ปิดฝาพะยะค่ะ
ไงบอกว่าเดือนละห้าร้อยหกร้อยอะไรไม่รู้นะ มันก็เลยอ๋อเหรอ มันก็ มันก็เรียกหนูแหละมันเรียกหนูเข้าไปมันก็เลยบอกว่าพี่ มันมันเขาเช่าหลังนี้ว่างี้เขาเขาเขาจะเอาหลังนั้น แล้วทีนี้มันก็เลยบอกว่าพี่ไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยนะเดี๋ยวเขาต้องเดินเรื่องธนาคารอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วก็ค่อยมาแจ้งพี่อีกทีหนึ่งว่าอย่างนี้ หนูก็เลยบอกว่าเอ้าเหรอแบบเขาซื้อแล้วเขามาอยู่เองใช่ไหมไม่ได้ให้เช่าต่อใช่ไหมเขาบอกใช่เขาเขาเข้ามาอยู่เองว่าอย่างนี้